ค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสีอีกเช่นเคย ซึ่ง EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 83 ในการแบ่งปันบอนสีจะมีทั้งในส่วนของลูกไม้ ไม้ด่าง ไม้แร่ ไม้ป้าย ไม้โบราณ หรือว่าไม้มีชื่อหลายๆชนิดที่เราได้ทำการคัดเลือกมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเรื่อยๆ EP นี้เราถ่ายทำคลิปในวันพฤหัสที่ 30 เดือนมีนาคม ก็จะทำการคัดเลือกหน้าไม้ลูกไม้นะคะ สวยๆ ไปให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกเช่นกัน เนาะก่อนการไปดูต้นไม้ก็ขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมากี่กระถางก็ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมากี่กระถางเราก็คิดค่าจัดส่งที่ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม มาดูกันที่ลูกไม้กระถางที่ 1 EP นี้เราใช้ป้ายสีเขียวในการรันหมายเลข ลูกไม้คือบอนสีที่ถูกเพาะมาจากเมล็ด เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ แต่ละกระถางมีมากกว่า 1 ต้น ทั้งหมดอยู่ในกระถาง 4 นิ้ว รูปทรง เฉดสีทรงใบทรงพุ่มพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ให้ไปที่กระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ในส่วนนี้กระถางที่ 1 จ้า ลูกไม้กระถางที่ 2 เฉดสีทรงใบนะคะ เลือกตามที่คุณลูกค้าชื่นชอบได้เลย ชอบกระถางไหน หมายเลขไหน รบกวนจดหมายเลขแล้วก็โทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้า ฝากแจ้ง EP ที่ 83 ให้กับคุณพ่อค้าด้วย จะได้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย หมายเลข 3 ค่ะ หมายเลข 4 จ้า หมายเลข 5 ค่ะ ลูกไม้กระถางที่ 6 ค่ะ กระถางนี้หมายเลข 7 จ้ะ หมายเลข 8 ค่ะ หมายเลข 9 จ้ะ กระถางนี้หมายเลข 10 จ้า ความด่างความป้ายนะคะ เฉดสีทรงใบหรือว่าความเปิดต่างๆ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ บางต้นบางกระถางแม่ค้าอาจจะไม่ได้แจ้งทั้งหมดเนาะ ลูกไม้ส่วนใหญ่ที่ทางแม่ค้านำต้นแม่พันธุ์มาทำการผสม ก็จะเป็นไม้ด่างไม้ป้าย เกือบทั้งหมด 80% อาจจะมีไม้กัดสี ไม้ทรงที่มีลักษณะพิเศษบ้างเนาะ ปะปนกันไปนะคะ เพื่อความหลากหลายในแต่ละต้นแต่ละกระถางจ้ากระถางนี้หมายเลขที่ 11 ค่ะ หมายเลขที่ 12 จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 13 จ้า หมายเลขที่ 14 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 15 จ้า ลูกไม้หมายเลขที่ 16 ลูกไม้หมายเลขที่ 17 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 18 ค่ะ กระถางที่ 19 จ้ะ กระถางที่ 20 ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่ 21 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 22 ค่ะ หมายเลขที่ 23 ค่ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 24 ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่ 25 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 26 จ้า หมายเลขที่ 27 ค่ะ
แต่น้อยกว่านี้ล่ะ
ลูกไม้กระถางที่ 28 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 29 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 30 ค่ะ หมายเลขที่ 31 จ้า หมายเลขที่ 32 ค่ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่ 33 จ้า หมายเลขที่ 34 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 35 จ้ะ หมายเลขที่ 36 ค่ะ หมายเลขที่ 37 จ้า ลูกไม้กระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้า ไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 38 จ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่ 39 จ้า หมายเลขที่ 40 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 41 จ้า ก็จะมีความติดด่างเหลืองปะปายนะคะ สำหรับลูกไม้กระถางที่ 41 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 42 จ้ะ ไม้หมายเลขที่ 43 จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 44 จ้า หมายเลขที่ 45 ค่ะ กระถางที่ 46 จ้า ลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่ม พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ อัญญาบอนสีทำการแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ จัดส่งผ่านพี่ปนไทย ภาคอีสาน รอต้นไม้ 1-2 วัน ภาคเหนือ ภาคกลาง หรือว่าภาคใต้ คุณลูกค้ารบกวนรอต้นไม้ 2-3 วัน ทั้งหมดที่เห็นเป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดนะคะ เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อเนาะ ให้ไปเพียงกระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 47 ค่ะ ลูกไม้กระถางที่เห็นนี้เป็นหมายเลขที่ 48 จ้า ก็จะมีความด่างฮาบๆแบบนี้นะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะเนาะ เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด กระถางนี้หมายเลขที่ 49 จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 50 ค่ะ ลูกไม้หมายเลขที่ 51 จ้ะ หมายเลขที่ 52 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 53 จ้ะ หมายเลขที่ 54 ค่ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่ 55 จ้า ลูกไม้หมายเลขที่ 56 ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ คุณลูกค้าที่ได้รับต้นไม้ไปแล้วอาจจะได้รับจากพี่ปนตอนเช้าตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็น รบกวนแกะออกจากกล่องกระดาษเพื่อเช็คจำนวนได้เนาะ แต่ถ้าจะทำการแกะออกจากแก้วที่ครอบ รบกวนแกะในช่วงเย็นๆหรือว่าค่ำๆแกะแล้วนะคะนำกระถางแช่น้ำไว้นะคะ น้ำก็จะอยู่ที่ขอบกระถางอย่างต่ำ2 ชั่วโมงนะคะ ลูกไม้หมายเลขที่ 56 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 57 ค่ะ หมายเลขที่58ค่ะ หมายเลขที่59จ้า ลักษณะเฉดสีทรงใบทรงพุ่มนะคะ แต่ละกระถางก็จะแตกต่างกันไป คุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบหน้าไม้ไม่เหมือนกัน ทางเราคัดหน้าไม้มาให้หลากหลายนะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางในการคัดเลือกให้มากยิ่งขึ้น กระถางละ 35 บาท หมายเลขที่59จ้ะ ลูกไม้หมายเลขที่60จ้า หมายเลขที่61ค่ะ โทนสีแดงๆกระดูกเข้มๆนะคะ กระดูกจะเป็นสีเขียวขี้ม้าแบบนี้เนาะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบกระถางไหน ก็จดหมายเลขแจ้งมาที่คุณพ่อค้า รบกวนแจ้ง EP ที่ 83 ซึ่งเป็น EP นี้ หมายเลขที่ 61 จ้า หมายเลขที่ 62 ค่ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่ 63 จ้า นะคะ ใบก็เนี่ยค่ะ ลักษณะเฉดสีทรงใบ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง ทั้งหมดอยู่ในกระถาง 4 นิ้ว กระถางนี้หมายเลขที่ 64 จ้า สายหวานหวานสีชมพูแบบนี้เนาะ ก็จะมีติดด่างไปให้ ในกรณีที่คุณลูกค้านะคะ ก็จะมีลูกค้าบางท่านไม่สะดวกที่จะให้ทำการจัดส่งผ่านปน.เนาะ เรายังมีขนส่งแฟลช อีกขนส่งหนึ่งนะคะ เพื่อรองรับให้ในกรณีที่คุณลูกค้านะคะ ต้องการที่จะให้ทำการจัดส่งผ่านแฟลชก็สามารถแจ้งคุณพ่อค้ามาได้เลย ลูกไม้หมายเลขที่ 64 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 65 จ้า หมายเลขที่ 66 ค่ะ ไม้เมล็ดทั้งหมด เป็นไม้เมล็ดที่ทางอัญญาบอนสีเพาะแล้วก็ขยายทำจำนวนเพื่อที่จะนำออกจำหน่ายเอง เป็นไม้ของทางสวนที่ทำการผสมเองทั้งหมด กระถางนี้หมายเลขที่ 67 ค่ะ หมายเลขที่ 68 ค่ะ แต่ละกระถางก็จะมีมากกว่า 1 ต้นเนาะ บางกระถางก็อาจจะมีเป็นแน่นๆ เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่เราปลูกผ่านเมล็ด เกิดมาแบบไหนงอกมากี่ต้น เราก็ไม่ได้ทำการแยกเด็กๆออกจากกัน เราจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งแบบที่เห็นเลย ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 69 จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 70 จ้า กระถางที่ 71 จ้ะ ขอแน่นๆแบบนี้เลย ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าขออนุญาตปิดท้ายคลิปกันที่กระถางนี้ หมายเลขที่ 72 ทั้งหมดอยู่ในกระถาง 4 นิ้ว เป็นไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด เรียกว่านะคะ ลูกไม้เนาะให้ไปในราคาเพียง 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ลูกไม้เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ คุณลูกค้าชอบแบบไหนหมายเลขไหนโทนสีแบบไหน จดหมายเลขแล้วก็ทักทายแจ้งมาที่คุณพ่อค้าได้เลยที่เบอร์ 0876115169 หรือว่าจะแอดไลน์มาได้ที่หมายเลขเดียวกัน หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อาจจะสะดวกทางช่องทาง Facebook เราก็จะมีในส่วนของอัญญาการ์เด้นหรือว่าในส่วนของแฟนเพจก็จะเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เรามีการนะคะเข้าไปอัปเดตสถานะในทาง Facebook เรื่อยๆเนาะยังไงคุณลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูความเคลื่อนไหวหรือว่าทำความรู้จักกับสวนอัญญาบอนสีได้อีกหนึ่งช่องทาง ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีจ้า